อีจัด for the get head for the head for fun fun box ไอ้สนเกตฟอร์มเข้ามาแล้วพี่น้องนะฮะมือนี้ครับที่มันซูมอหย่างล่ะใช่ล่ะ เออเขาเรียกว่าหนวดดำมาหน่อยนะแต่หนวดยังดำซ้ำนี่นะแมน ส่วนหนวดสีดำขนาดไหนแก้วมาพี่น้อง นะหนวดดำมาแล้วนะผมจะจัดการซูมพี่น้องมันกองละสิบเก้าเพชรมันว่าจัดแล้วมื้อนี้ต้องจัดหนวดดำมันนะครับมาไหมมันใช่ล่ะอีอย่างบ้านได้มีเว้ยหนานี่ผมบ้านได้มีเว้ยนี่บ้านได้มีเว้ยแล้วก็หนวดดำพี่น้องแก้วดำๆนี่ข่อยมากหลายเว้ย กดไลค์มาบุญโบกก่อนได้รับซบพี่น้องนะ I love you ขอบคุณหลายๆครับพ่อใหญ่เต้ยโอ้ยสวัสดีครับผมจัดได้ละเหมาได้ร้อยสิบกล่อง
หวัดดีครับจารย์
สวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งได้เด้อของไหนเจ้า สวยโอ้โห จัดเฮ้ย เออบ่ไรวะ ใจเย็นนะจัดอีกจัดอีกกล่องละสิบเก้าจัดไปเบิร์ดบ่รู้ว่าเบิร์ดจากกล่องนะผมนะแม่น เดี๋ยวขอบคุณหลายๆครับไอ้หนุ่ม
มื้อนี้สิเอาแกลนคืนบ่อ้าย
ว้าวเขียนขึ้นแล้วคอยอะไรวันนี้จัดไปครับ ต้องเอาแล้วมันนี่สวยแล้วขอเสียซูมก่อนนะขอบคุณหลายๆเด้อ เฮ้ยได้แล้ววะได้ได้หัวนี่เว้ยอันดังเงี้ยๆนี่ อันดังเงี้ยๆได้แล้วพี่น้องสวยครับได้อันนึงแล้ว อะไรวะเนี่ยเนี่ยได้แล้วนี่ เออเหลือแต่หนวดหนวดดำเว้ย เหลือแต่หนวดดำพี่น้องจัดก้อนเข้าไป สามสิบกล้องแล้วนะนี่สามสิบกล้องแล้วนะสามสิบกล้องผ่านไปพี่น้องเอาสี่สิบกล้อง สี่สิบกล้องผ่านไปซุ้มเจ้าซุ้มจากกล้องได้บอกคอยได้พี่น้อง อ๋อสี่สิบกล้องแล้วพี่น้องเอากล้องนี่ห้าสามสิบกล้องพี่น้อง อ่าบ่ออกบ่เฮ้ยออกเรียบร้อยครับห้าสิบกล้องพอดีพี่น้องเอ้ยหนวดดำมาสั่นหมาสี่เมียมันใส่ทันทีเลยใส่มึงเนี่ยสวยครับนะ มึงนี่มันรอเท่าไหร่บอกเดี๋ยวพวกเราหนวดดำมันเนี่ย
Chegou a hora,
เนี่ยเขาเรียกว่าคุ้มทนพี่ น้องตรงไหนต้องแบบนี้ไหม
solta o som.
โอ้โหขอบตาเลยเพื่อเพื่อกูว่าสูบซ่าไหมไหมวะ โอ้โหนี่พี่น้องนะสำหรับหนวดดำพี่น้องได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซูมมึงใกล้ๆแล้วซูมมองไหนเลย เออพูดเลยต้องแบบนี้เนี่ยการแต่งตัวเลยว่าแต่งไว้คลาสสิกแล้วล่ะ โอ้ยนี่นะเป็นโคตรเท่ตรงไหน ตรงไหนเท่ไปเลยแจ๋วพี่น้องนะห้าสิบกล้องครับผมจากกล้องได้ซุ้มเจ้า ผมห้าสิบด้วยน้องนะ ว่าจะไม่หัวซาแล้วนะมันก็สุดยอดจริงๆนะสำหรับหนวดดำเนี่ย ขนาดหนวดยังดำขนาดนี้นะ แล้วหนวดจะดำขนาดไหนแจ๋ว สวย กดไลค์ได้พี่น้อง นี่ยังอ่ะ